วันนี้มาหาพี่อุ๋งอิ๋งนะคะ
เรียกว่าหนึ่งภาพล้านความหมายอีหลี
อืม อืม
FC แฟนคลับคอมเมนต์เข้าไปน้ำตาไหลเกิดอะไรขึ้น เมื่อน้องฮักแพงวรัญญาพรศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยล่ะพยาพานออกมาอัปโหลดคลิปวิดีโอสั้นๆ พี่น้อง แต่หลายๆ
อืม
คนเข้าไปเบิ่งแล้วโอ้โห คลิปสั้นแต่ล้านความหมายล้านความรู้สึกอีหลีพี่น้อง
ครับ
พี่น่ารักเสมอเพิ่นว่า
อืม
น้องฮักแพงวรัญญาพรแท็กถึงอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพง
อืม
งื้อฮักเอื้อยเพิ่นว่า
ครับ
แล้วก็อัปโหลดคลิปวิดีโอสั้นๆที่ FC แฟนคลับหลายๆคนเบิ่งนั่นล่ะพี่น้อง
อืม
คลิปนี้มีคนแชร์กันออกไปหลายพยาพานคอมเมนต์ก็เยอะ เป็นจังไดเป็นภาพน่ารักน่ารักระหว่างสองศิลปินพี่กับน้อง เอื้อยกับน้องว่าสันเถาะฮักแพงวรัญญาพรเขาไปหาผู้เป็นเอื้อย
อืม
เอื้อยอุ๋งอิงบัดที่นี่ผู้เป็นเอื้อยก็มีการโอบกอดจังสิแหม
อืม
โอบกอดจับหัวลูบหัวเบาๆ
ด้วยความเอ็นดู
ด้วยความเอ็นดูว่าสันเถาะ
ครับอืม
บัดที่นี่หลายๆคนคอมเมนต์เข้าไปเด้อพยาพาน
อืม
นี่ล่ะคือว่าคลิปที่อยากดู ข่อยน้ำตาไหลนำเกิดอีหยังขึ้นศิลปินของสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองเขามาคอมเมนต์กันรัวๆพี่น้องคือจังครูไก่จังสิลำเพลินสตอรี่เพจดังก็ออกมาเคลื่อนไหวน้ำตาสิไหลนำเฮากับน้ำตาสิไหลนำคือกันบ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอาถ้าสิย้อนไปแล้วให้คำผาน
ครับ อืม อืม อืม
สำหรับน้องอุ๋งอิงแล้วก็น้องฮักแพงวรัญญาพรน้องฮักแพงวรัญญาพรบอกเป็นประจำให้ผาน
อืม
พี่มีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลแม่นบ่ขนาดไปออกรายการทางทีวีจังซี่เนาะมีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลจังซี่แหม
ครับ
ยึดตามแบบของเอื้อยแล้วเฮาสิเห็นว่า ทั้งสองคนมีการแยกย้ายกันออกไปเติบโตในคนละแบบ
อืม
ในแบบฉบับของตัวเองฮักแพงก็สิไปอยู่กับลำเพลินโชว์อุ๋งอิงก็เป็นสุนาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งว่าซั่นเถาะแต่สิเห็นทั้งสองคนเหมือนกันมีอะไรที่คล้ายๆกันนั่นก็คือการไม่หยุดพัฒนาตัวเองฮักแพงวรัญญาพรนี่หลังจากที่มาขึ้นเนาะตอนแรกต้องยอมรับว่ากระแสดราม่าเข้ามาเยอะเหมือนกันอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็คือกันดราม่าบ่ว่าสิเป็นน้ำเสียงของน้องจังสิแหมคือจังน้องฮักแพงวรัญญาพรก่อนหน้านี้
ครับ อืม อืม อืม
FC แฟนคลับหลายคนก็สิจำได้เนาะพี่น้องเนาะแต่เห็นว่าช่วงหลังๆมาฮักแพงวรัญญาพรพัฒนาขึ้นเยอะพี่พาน
ครับ
บ่ว่าสิเป็นการร้องการลำการเต้นการ
อืม
entertain ด้านหน้าเวทีเรียกว่าเอาอยู่ว่าซั่นเถาะ
ครับ
แม่นบ่
อืม
หลายๆคนเบิ่งแล้วกับเพิ่นตาเพิ่นใจไปนำกับการแสดงของน้องฮักแพงวรัญญาพร
ครับ
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนี่แฮงบ่ต้องเว้าฮอดเว้าถึงเลยพญาผาน
เป็นหยังว่าจั่งซั้น
ไม่หยุดพัฒนาตัวเองแม่นบ่งานเข้ารัวๆฮักแพงไปอยู่วงสองกับงานเขาคือกันเด้
อืม อืม
รับเชิญสิเห็นว่าช่วงหลังนี่มีงานรับเชิญกับพี่มานะเพชรบ้านแพง
ครับ
แม่นบ่เป็นศิลปินคู่ออกงานรับเชิญด้วยกันจังซี่แหม
ไปเป็นครูเป็นครูติ
แล้วเมื่อคืนนี่ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีพญาผานโอกาสเหมาะว่าซั่นเถาะเพราะว่าสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองเพิ่นซ้อมหนักเด้เมื่อคืนนี่เพื่องาน
ครับ อืม
meeting ของค่ำคืนนี้ล่ะ30 สิงหา
มื้อนี้ล่ะติ
มื้อนี้ล่ะ FC แฟนคลับหลายๆคนจองตัวเข้าไปตอนนี้เกือบเต็มแล้วแม่นบ่ศิลปินหลายๆคนก็มีการซ้อมอย่างเต็มที่ว่าซั่นเถาะบาดที่นี่โดนๆพญาผานสิได้มาพ้อกันเอื้อยกับน้องสิแม่
อืม อืม ครับ
พ้องแต่มีโอกาสกะบ่รอช้าเข้าไปถ่ายคลิปกับเอื้อย
อืม
แม่นบ่ล่ะ FC แฟนคลับเห็นคลิปแล้วก็โอ้ยพ่อใหญ่ผาน
ครับ อืม
ดีต่อใจใจฟูน้ำตาไหลก็มี
แม่น
เป็นจั่งใดล่ะพ่อใหญ่ผาน
ก็หลังจากเห็นคลิปนี้แล้วก็ดีอกดีใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเขาไปเบิ่งคอมเมนต์ดีใจยิ่งกว่าพี่น้อง
เป็นจั่งใดจังหวะสั่น
ก็คือเป็นที่ทราบกันนั่นล่ะถ้าเป็น FC แฟนคลับของสาวน้อยเพียนแพง FC แฟนคลับของ ลำเพลินโชว์
ค่ะ
ก็สิฮู้ว่า มีเรื่องเล่าวดราม่าให้ได้เว้าฮอดเว้าถึงตลอด
แต่จั่งใดก็ตามพี่น้องนั่นล่ะคือหลายๆคนเพิ่นเว้านั่นล่ะศิลปินไม่มีอะไรกันจั่งซี้แหมศิลปินฮักกันก็คือแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองแต่ว่านี่ล่ะโลกโซเชียลเนาะพี่ผานเนาะแห่งดังแห่งปังทั้งคู่จั่งซี้แหม
อืม อืม ครับ อืม
มันก็เฮาก็บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นก่อนหน้านี้แต่หลังจากนี้พี่น้องเชื่อว่า FC แฟนคลับหลายๆคนก็สิ
อืม อืม
เปลี่ยนความคิดเด้แม่นบ่เปลี่ยนความคิด
อืม
เป็นจั่งใดพี่น่ารักเสมอเพิ่นว่า
อืม
อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงแห่งมือที่ไปออกรายการอิหยังก็พญาผาน
อืม ไอ้ซูเปอร์เทน
ซุปเปอร์100บอกเป็น 100เด้บ่แม่น10ถ้า10นี่ต้องเป็น10มื้อนั้นซุปเปอร์100แหม100 บอกแม่นบ่หลายๆคน
อืม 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 อัจฉริยะอัจฉริยะเกินร้อย
หลายๆคนถามว่ารายการอีหยังเพิ่นเฮ็ดหลายๆเพจหลายๆช่องเพิ่นเว้าฮอดอยู่บัดที่นี่เป็นจั่งใดหลายๆคนน้ำตาไหลคือกันสำหรับภาพนั้นคลิปนั้นว่าซั่นเถาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเซอร์ไพรส์น้องฮักแพงวรัญญาพร
อืมอืมอืม อืม อืม ครับ
เอาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่อยากเว้ากับ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วเฮาก็ดีอกดีใจจังซี่แหมน้ำตาไหล
แมน อืม อืม น้องฮักแพงก็เว้าไว้ตลอดเออว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล
ค่ะ
อืม แล้ว คำว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลน้องก็เว้าแต่ใดเท่าใดตั้งแต่
อืม
บ่ทันได้มาขึ้นกับวงด้วยซ้ำ
อืม
จนถึงปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะได้เป็นศิลปินแล้วมีชื่อเสียงแล้วก็ยังมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล
อืม
แล้วเด็กน้อยเขาสิผิดกันจังใดจังซี่นะ
อืม อืม
เออเอาก็ว่ากันไป พี่ก็เอ็นดูน้องที่เห็นว่ามีการลูบหัวสำหรับพี่อุ๋งอิ๋งลูบหัวน้องเออก็ประมาณว่าสู้ๆนะอิหยังประมาณนี้ล่ะฮักเด้อจังซี่นะ
ค่ะ ถ้าสิเว้าไปแล้วก็เทิงเอื้อยอุ๋งอิ๋งแล้วก็เทิงน้องฮักแพงวรัญญาพรนั่นล่ะหลังจากมาขึ้นก็เรียกว่าเจอดราม่าทั้งสองนั่นล่ะพญาผานแม่นบ่ล่ะแต่ว่าแต่ละคนก็ถือว่าเข้มแข็งมาถึงวันนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดใจถอดว่าซั่นเถาะ
อืม อืม ครับ อืม อืม อืม
ฮักแพงก็สู้อุ๋งอิ๋งก็เข้มแข็งจังซี่แหม
อืม อ่ะ
อ่ะเป็นกำลังใจ
ในความ พยายามกะมองเห็นความสำเร็จเห็นเส้นชัยทั้งสองคนแล้วล่ะโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
พี่อุ๋งอิ๋งจังซี่ก็ถือว่ามาไกล
อืม
อืมเขาใส่คำว่ามาไกลเพราะว่า สามปี สามปีที่น้องอยู่บนเส้นทางนี้
ค่ะ
พี่น้องยังไม่แผ่วก็ยังไปได้เรื่อยๆแล้วก็
อืม
มี FC แฟนคลับให้การซัพพอร์ต
อืม
หลายแล้วน้องฮักแพงก็คือกันพี่น้องตอนนี้ก็เพิ่งสิถอยรถบ่
ค่ะ
ถอยรถ
รถใหม่ป้ายแดง
มาดๆแมน
ราคาบ่แม่นน้อยๆพะยะผาน
เด็กน้อยอายุส่ำนี้
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะสามารถเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวได้ก็ถือว่าโอ้สุดยอดแล้ว
อืม
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต่อไปก็สิได้สำบายนำบัดทีนี้เอ้าก็ว่ากันไปก็ส่งกำลังใจ
อืม อืม
พี่น้องเห็นภาพแบบนี้ FC แฟนคลับ เชื่อว่าใจฟูแน่นอน
ค่ะ
ทั้งสองฝั่งนั่นล่ะไปเอ้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บรรยากาศโอ้ยมันคือเป็นจังซี่บ่เว้ย
เป็นจังได๋พะยะผาน
ฝนตกลิ้นแสบๆอยู่พี่น้องแต่เมื่อคืนนี่
ฝนตก พายุพายุ
พายุ
พายุซื้อเป็นตะกินคือหยังพายุอิหยังก่อพะยะผาน
แต่ว่างานมื้อแลงบ่ได้เกี่ยวกับพายุเลย
แนวใดล่ะ
ฮะ
งานใด
มีตติ้งนี่ละ
อ๋อมีตติ้ง แฟนมีตติ้งนี่บ่
แม่นเพราะว่าเพิ่นจัดอยู่ในโดม
โอ้พายุก็บ่เป็นหยังไลฟ์สดเพิ่นมีกลุ่มปิดพร้อมเด้อพะยะผาน
ว้าย นั่นล่ะ
ไลฟ์สดกลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์พี่น้อง 138แต้มเนาะ
อืม อืม
พบกับศิลปินทั้งวงหนึ่งวงสองแล้วที่สำคัญพะยะผาน
อืม
มีรับเชิญพร้อมเด้
อืม
น้องอีหยังก่อกับแกบกับแกบแหมพะยะผาน
อืม
น้องหนุ่ยบ่
อืม
น้องหนุ่ยกับแกบแหมที่เพิ่นตอนนี้กำลังเว้าฮอดเว้าถึงกันหลายกับแกบวงโปงลางหลวงพ่อคูณ
ที่ อืม
อืม
แสดงว่ามาตั้งแต่นครราชสีมาพุ่นมั้งนี่เนาะ
อ่ะ กะสิบ่แม่นจังซั่นบ่พะยะผาน
เอาว่ากันไปแต่ตัวบัดที่นี่
อ้าว
เอาสำหรับผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งกับแกบจักเที่ยลองไปหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ
อืม
ที่ถือว่าเป็น โอ้ทุกมื้อนี้ไม้แห้งคือกันเด้กับแกบ
อืม
น้องหนุ่ยจังซี่ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทยแล้วเด้ตอนนี้
อ้าว
อยากให้ลูกให้หลาน คนรุ่นใหม่นี่ล่ะ ใส่ใจสนใจ ศิลปะหรือว่าการแสดงการละเล่น เครื่องดนตรีพื้นบ้านแม่นอนุรักษ์ไว้หาเบิ่งยากแล้วครับแก
อนุรักษ์ไว้ว่าเถาะ อนุรักษ์สืบสานไว้หาเบิ่งยากแล้ว
เอาแอดมินน้อยม่วน
ม่วนเลยแม่นบ่
ครับผม
อ้าวจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักน่ารักฮักแพงวรัญญาพรกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ